ครับ โอ้ เตรียมเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอเชิญผู้เชิญดอกไม้นะครับขอเชิญคุณเต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอครับ ใส่ให้เต็มที่เลยครับรางวัลสุดท้ายนะครับใส่ให้เต็มที่ครับ หล่อมากๆนะครับและก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณพัฒนาศิลาอ่อนนะคร ประธานกรรมการบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate นะครับจำกัดมหาชนมาเป็นผู้มอบดอกไม้และของที่ระลึกนะครับ เอาละครับ เชิญนะครับเดี๋ยวรอคุณพัฒนาศิลาอ่อนแป๊บหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ อ่าไปยืนใกล้ๆคุณถูกเสนอชื่อขึ้นมาบ้างนะครับเชิญครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงหญิงยอดนิยม ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน คิมเบอร์ลี่แอนโวลทอมัส มีนพิชยาวัฒนามนตรี พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ ชมพู่อารยาเอฮาเกต
โอ้ เชียร์ใครเชียร์ใครนะฮะลองเปล่งเสียงออกมาให้ฟังหน่อยสิ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเหลือเสียงไว้กรี๊ดให้คนนี้นิดหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่เชิญดอกไม้คุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ครับ ไม่แพ้กันเลย นี่ครับ สนุกมากนะครับ พรพรหมโอละเวงชอบมาก และขอเรียนเชิญนะครับคุณเกียงศักดิ์เทพพดุงพรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดเป็นผู้มอบช่อดอกไม้นะครับ มาทั้งคิมเบอร์รี่นะครับ มาทั้งยาย่านะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าใคร พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมได้แก่ สุดยอดครับคุณจ๋าถึงกับพนมมือเลยนะครับช่วยลุ้นกันเลยครับ สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมได้แก่ผมขออนุญาตอ่านเป็นชื่อจริงนะครับ ได้แก่คุณ อุรัสยาเซตบันครับ เอ่อ ผมอ่านนามสกุลผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่น่าจะถูกครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียกชื่อเล่น เธอยาย่าแล้วกันนะครับ จ้า ยาย่านะครับ เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่น่ารักนะครับ วันนี้มาในทรงผมเป๋ นะครับเรียบแป้แต่ก็สวย เหมาะสมจริงๆครับกับ Popular Vote คือขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องยาย่าครับ สำหรับการโหวตจากประชาชนทั่วประเทศครับ
เอ่อ <coughs> ตอนนี้หัวใจกำลังแบบจะระเบิดออกมาจากร่างกายแล้วค่ะ เอ่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่างแรกนะคะ ขอขอบคุณคมชัดลึกค่ะที่เอิ่มจัดงานสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ต้องขอบคุณมากๆนี้ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกเสียงโหวตนะคะ เป็นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะ ก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากขอบคุณมากค่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักมากเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณบอยปกรณ์ด้วยนะครับขอบคุณ คุณ เกรียงศักดิ์ด้วยนะครับ ถ่ายให้เต็มที่ครับ สวยจริงๆสวยไหม สวยไหม ขอบคุณครับ มารางวัลต่อไปแล้วมีฝ่ายหญิงก็ต้องมีฝ่ายชายนะครับ รางวัลต่อไปนะครับประเภท Popular Vote รางวัลเป็นของสาขานักแสดงชาย ยอดนิยมครับ เราไปดู ผู้เข้าชิงกันนะครับว่ามีใครบ้างเชิญครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงชายยอดนิยม แบรี่ ณเดชน์ คุกิมิยะ ฟอส สรันสิริรัตน์ ไมค์
ครับ บอกรับและบอกความรู้สึกเป็นตัวแทนนิดหนึ่งนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ที่โด่งดังมากๆนะฮะ น่ารักมากครับ
ค่ะก็ในฐานะตัวแทนของทีมงานทุกๆคนในธรณีนี้นี้ใครครองนะคะต้องขอบคุณ แฟนๆแล้วก็ทุกๆท่านที่โหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมงานทุกคนนะคะก็วันนี้พี่แหม่มไม่มา <laughs> ขอพูดขอบคุณแทนพี่แหม่มนะคะ
ได้ครับ
ก็ต้อง <laughs> ต้องขอบคุณช่องสามที่ให้ ทีมงานทุกคนได้ ร่วมในละครที่มีคุณภาพแล้วก็มี เรื่องสอนคนดีๆค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ และนี่คือทั้งหมดนะฮะสำหรับรางวัลในปีนี้สามสิบเจ็ดรางวัลขอแสดงความยินดีกับศิลปินดาราทุกท่านนะครับและขอ ให้ดาราทุกท่านนะฮะและทีมงานหรือบริษัทที่ได้รับรางวัลนะฮะทั้งหมดสามสิบเจ็ดรางวัลของเราเนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบด้วยและขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปเป็นสักขีพยานให้กับดาราทุกท่านสำหรับ รางวัลสามสิบเจ็ดรางวัลด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณ สุทธิชัยหยุ่นครับ นะครับขอเรียนเชิญด้วยแล้วก็คุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจนะครับ คุณต่อบุญ พ่วงมหาครับ คุณเทพชัยหย่องครับ คุณณัฐวรานะครับแสงวาริน คุณวิทูลพึ่งประเสริฐนะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับขอเรียนเชิญดาราทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะฮะเพื่อมาเป็นเกียรติพรุ่งนี้นะฮะหน้าหนึ่งของ คมชัดลึกน่าจะได้ลงกันนะฮะ ต้องขอแสดงความยินดีทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาด้วยนะฮะที่กล่าวนามไปนะครับแล้วก็ดาราทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ นะครับยินดีกับพี่หน่องด้วยนะครับน้องนุ่นด้วยนะครับ น้องยาย่านะครับและอีกหลายๆท่านนะครับน้องพอสลันนะฮะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สิบแล้วถือว่าได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนนะฮะ และ งานวันนี้นะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้ บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดครับ ขอบคุณบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอบคุณบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ บริษัทไลออนจำกัด บริษัทโซนี่ไทยจำกัด บริษัทอีสเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดนะครับและก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานในวันค่ำคืนนี้นะฮะ พี่สื่อมวลชนนะฮะท่านผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารดาราทุกๆท่านเลยนะครับ ความภาคภูมิใจความสำเร็จของทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับหวังว่าจะเป็น รางวัลที่มอบให้กับทุกท่านที่จะเป็นกำลังใจนะครับที่จะช่วยให้ศิลปินดารารวมถึงเบื้องหลังทุกท่านนะให้มีแรงใจในการสร้างสรรค์นะครับผลงานคุณภาพให้กับวงการบันเทิงไทยต่อไปสำหรับวันนี้นะครับหน้าที่ของผมก็คงหมดแล้วขอเสียงปรบมือให้กับงานงานนี้อีกครั้งครับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบครับขอบคุณมากครับ